ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอนุชิต ทุมมากรนะครับครูกศนอำเภอน้ำยืนได้ พาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมสวนปานตะวันกล้วยไม้นะครับวันนี้ ที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพันธุ์สวนกล้วยไม้ป่าสวยมากๆนะครับสวยงามมากๆเราได้รับความอนุเคราะห์จากทางเจ้าของสวนนะครับเพื่อที่จะนำพันไม้นำ กล้วยไม้นะครับไปขยายผลนำไปให้พี่น้องได้ชมกันสวยๆงามๆในสวนแห่งนี้นะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้กศนอำเภอน้ำยืนนะครับขอนำท่านผู้ชมมาชมแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญและก็มีความสวยงามตระการตาอีกที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือสวนกล้วยไม้นะครับที่บ้านหนองแวงตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้นะครับกศนอำเภอน้ำยืนได้รับเกียรติจากทางทีมงานทางท่านผู้นำชุมชนและก็เจ้าของสวนนะครับมาให้เกียรติกับกศนนะครับพาเยี่ยมชมและก็นำผล ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับวันนี้ขอสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับกับผมผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแวงตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ครับ ก็ขอ ต้อนรับ ท่านกศนครับ
เที่ยว
ครับ
ที่มาเยี่ยมชม
ครับ
สวนกล้วยไม้นานาพันธุ์ของบ้านหนองแวงครับครับ
ครับสวัสดีครับท่านประธาน
ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับยินดีต้อนรับนะครับ คณะกศนครับที่ได้นำนักท่องเที่ยวมาชมสวนนะครับ กล้วยไม้กลุ่มนานาพันธุ์ของน้องแวงนะครับ วันนี้ ปลาบปลื้มยินดีมากนะครับที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับ คณะกศนนะครับอำเภอน้ำยืน ไม่อยากจะพูดมากนะครับขอให้การแนะนำครับเกี่ยวกับเรื่องการกล้วยไม้ของทางทางทางประธาน
ครับแล้วก็มีมีมีใครอีกนะครับที่มีส่วนร่วมในในกิจกรรมนี้ในการทำสวนกล้วยไม้อย่างนี้นะครับมีใครบ้างอีกครับที่มีเป็นผู้ดูแลต้นไม้กล้วยไม้แห่งนี้นะครับ
เจ้าของ อ๋อจะจะเป็นกลุ่มครับจะเป็นกลุ่มจะเป็นกลุ่มนี้นะ
หรือว่าเจ้าของสวนนะครับเป็นใครบ้างครับที่เป็น
ก็ก็มีเจ้าเจ้าของสวน
กับกับกับเจ้าของสวน
คนดูแล ครับคนไหนครับ
อ่าขอเชิญพบกับเจ้าของสวนได้เลยนะครับช่วงนี้ครับ
โอ้มาเลยครับโอ้สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ค่ะ ดิฉันนะคะ นางทองใบมณีรัตนากรค่ะ เป็นเจ้าของสวน สวนหนึ่งในกลุ่มวิสาหกิจกล้วยไม้นานาพันธุ์นะคะ ชื่อสวนค่ะ สวนปานตะวันกล้วยไม้นะคะ ในสวนนะคะ กล้วยไม้ทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าชนิดนะคะ
ครับ
แต่ละชนิดก็จะออกดอกต่างกันค่ะ
ครับพอพูดถึงสวนกล้วยไม้ที่มีหลายหลากหลายชนิดแล้ว
ค่ะ
ชักอยากดูแล้วสิว่ามีอะไรบ้างมีพันธุ์อะไรบ้างที่อยู่ที่นี่นะครับตั้งแต่ผมมาดูนี่รู้สึกว่าเยอะมากมายแต่ตอนนี้ยังดูไม่หมดเลยอยากให้ทางเจ้าของสวนและทีมงานช่วยแนะนำว่ามีมีกล้วยไม้มีดอกอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
อยากจะดูแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับผม ครับช่วงนี้ก็มาถึงกล้วยไม้จริงๆนะครับในสวนจริงๆนะครับอยากให้ทางเจ้าของสวนแนะนำนะครับว่ากล้วยไม้อะไรนะครับที่สวยๆและก็เด่นๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ออกดอกนะคะ คืออันนี้ค่ะออกดอกอยู่ตอนนี้นี่เข็มแสดค่ะ
ครับ
ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเอื้องผึ้งค่ะ ที่ออกดอกในช่วงนี้นะคะ
โอ้ไหนครับช่อเอื้องผึ้งครับเอ่อจับมาได้ครับมาดูได้ไหมครับนี่
เนี่ยค่ะ ค่ะจับได้ค่ะ
โอ้โหสวยนะครับ
เอื้องผึ้งจะออกดอกในช่วงเดือนเมษมีนาถึงเมษาค่ะ
อืม ครับเอาโหอาจับพี่ครับเจ้าของสวนโชว์ที่สวยว่าชื่อมันยังไงมายังไงนะครับนี่เอ่อ ได้มาจากไหนนะครับพันธุ์พันธุ์ของพันธุ์ไม้ช่วงนี้นะครับพันธุ์นี้
ก็มาจากเทือกเขาพนมดงรักค่ะ
โอ้ครับก็
ทุกทุกอย่างในสวนนะคะ ทุกกล้วยไม้ทุกชนิดจะนำมาจากเทือกเขาพนมดงรักค่ะ
ครับ
คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ เพราะว่าเป็นกล้วยไม้จากพื้นเมืองแท้ๆเลยค่ะ
ครับเป็นแสดงว่าเป็นกล้วยไม้พื้นเมืองแล้วก็นำมาจากเทือกเขาพนมดงรักบนภูเขาแล้วก็มาทำการขยายผล
ค่ะ ค่ะ
โดยมีกรมส่งเสริมที่ช่วยให้เรา ขยายผลและก็จำหน่าย
ค่ะ
นะครับ ครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราได้มาชมจากกล้วยไม้อะไรครับเมื่อกี้นี่พันธุ์เมื่อกี้นี่เอื้องผึ้ง
เอื้องผึ้งค่ะ ค่ะ
นะครับตอนต่อต่อไปนะครับจะแนะนำอะไรครับพันธุ์กล้วยไม้ที่สวยๆครับ
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นแดงอุบลค่ะ
โอ้เป็นแดงอุบล
เป็นกล้วยไม้ประจำจังหวัดของจังหวัดอุบลค่ะ
ครับ แต่ช่วงนี้เออขออนุญาตครับช่วงนี้มีมีดอกครับไม่มีดอกไหมครับพันธุ์นี้
วิธี ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้จะไม่ออกดอกตอนนี้ค่ะ
โอ้ครับ แล้วช่วงไหนครับที่มันออกดอกครับ
ทางนี้จะออกดอก ในช่วง พฤษภาค่ะ ช่วงหน้าฝนค่ะ
ประมาณช่วงหน้าฝนโอ้ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่มีดอกไม้ให้เราได้เห็นสวยๆงามๆ
ค่ะ
นะครับก็คือพันธุ์ อะไรครับพันธุ์อะไรครับเมื่อกี้แดงอุบลนะครับ
แดงอุบลค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับทางสวนของเรานะครับจะแนะนำอะไรครับต้นไม้ต่อไปครับ
ค่ะ ต้นนี้คือเขาพระวิหารค่ะ จะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกในช่วงเดือนมีนา เมษา พฤษภาค่ะ
ครับ
ซึ่งออกดอกจะอยู่ได้นานค่ะ ดอกจะไม่โรยง่าย อยู่ได้ประมาณ สองสาม เดือนค่ะ ดอกสวยค่ะ
ออกดอกพันธุ์นี้ครับ
ต้นนี้นะคะ ประมาณห้าปีแล้วค่ะ ต้นนี้
ประมาณห้าปีโอ้
ประมาณสามปีก็จะออกดอกค่ะ
ประมาณสามปีก็จะออกดอกนะครับ
ค่ะ
เอ่อคงจะสวยนะครับ มีกลิ่นหอมไหมครับดอกไม้
ค่ะ มีกลิ่นหอมค่ะ
กลิ่นกลิ่นหอมด้วยนะครับตัวนี้
เอกลักษณ์ของกล้วยไม้ก็คือมีกลิ่นหอม
น่าสนใจนะครับ อืม อยากทราบราคาใช่ไหมครับอยากทราบราคาสวยน่าสนใจนะครับ
ขนาดนี้นะคะ
เอ่อขนาดนี้นี่เอาต้นนี้
ต้นนี้ประมาณห้าร้อยค่ะ
ประมาณห้าร้อย
ค่ะ
ขยายพันธุ์มา สามปีหรือกี่ปีครับ
ต้นนี้ประมาณห้าปีแล้วค่ะ
ห้าห้าปี
อันนี้เพชรหึงค่ะ
เพชรหึง
อันนี้เป็นต้นเพชรหึงนะคะ เป็นราชินีของกล้วยไม้เลยค่ะ จะออกดอกอยู่ได้นานที่สุดค่ะ
ครับ
ประมาณ สามสี่ เดือนจะไม่โรยง่ายค่ะ
ครับพอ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 ทราบความเป็นมาครับถึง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 ชื่อว่าเพชรหึงนะครับความเป็นมาเป็นยังไงครับ
ความเป็นมาค่ะ ชาวบ้านนะคะ เขาจะเรียก
ครับ
ต้น ว่านหางช้างค่ะ
ว่านโอ้ครับว่านหางช้าง
จะมีที่มาที่ไปจะไม่เกี่ยวกับความหึงความหวงค่ะ
ที่มาที่ไปอยู่ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับความหึง ผมเรากลัวนะครับเห็นเห็นผืนพันธุ์นี้แล้วก็กลัวนะครับแสดงว่าไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่เอาไปปลูกหรอก ไม่ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับก็ เอ่อมีแต่พันธุ์กล้วยไม้ที่น่าชื่นชมที่สวยทั้งนั้นนะครับก็คงจะเหน็ดเหนื่อยและก็ยากพอดูนะครับจากความชื่นชอบหรือเปล่าครับที่ทำกล้วยไม้ขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจากความชื่นชอบค่ะ อยากอนุรักษ์ไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ดูค่ะ
ครับ โอ้ครับอยากจะให้คนรุ่นหลังให้รุ่นลูกรุ่นหลานช่วยช่วยอนุรักษ์ไว้นะครับให้คงไว้
ค่ะ ค่ะ
อีกไม่นานก็ป่าไม้หมดไปก็คงจะไม่เหลือพวกนี้แล้วนะครับก็
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีนะครับดีมากนะครับผม อ่า
ก็อยากขอเชิญชวนนะคะ ใครที่ชอบกล้วยไม้เหมือนกันนะคะ ให้มาเยี่ยมชมที่กลุ่มกล้วยไม้นานาพันธุ์ บ้านหนองแวง ตำบลดงประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบล เชิญได้ค่ะ
ค่ะเย้ ครับวันนี้ทางเจ้าของสวนพันไม้กล้วยไม้ป่านะครับก็พา ทีมงานกศน.อำเภอน้ำยืนได้มาชมนะครับก็มากมายหลายชนิดจริงๆนะครับต้องขอบพระคุณทางสวนกล้วยไม้นะครับที่ให้โอกาสพวกเรามาเยี่ยมชมและก็นำไปขยายผลให้กับพี่น้องที่อยากจะสนใจ ซื้อพันธุ์กล้วยไม้ และก็พ่อพันธุ์กล้วยไม้นะครับ วันนี้กศนอำเภอน้ำยืนก็ขอขอบพระคุณนะครับทางผู้ใหญ่บ้านครับขอบคุณนะครับผู้ใหญ่บ้านครับ ท่านประธานนะครับ อีกท่านหนึ่งและก็ท่านเจ้าของสวนนะครับ ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ให้กับทีมงานของเรานะครับ มาร่วมถ่ายทำแล้วก็ให้คำแนะนำกับกล้วยไม้ดีๆกับความรู้ดีๆด้วยนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ